สวัสดีครับ เดี๋ยวน้องตันจะมาเล่านิทานครับ เรื่องแจ็คโบก้ายักษ์ แจ็คมันอยู่กับบ้านเมืองยังสงบกับแม่ แม่ จนบนแจ็ค จิ๋วโตทีนี้แม่ ก็ให้แจ็ค ไปซื้อ กับข้าวกลับบ้านที่ระหว่างทางกลับบ้านนะครับเจ๊ก็ไปเห็นตายตลา ผู้หิวโตทีนี้เจ๊ไปเป็นอาหารตายตลาก็เป็นตัวพี่เจ ทีนี้เจ๊บอกตาลาว่า ตายตลาหรือทำไมมันมีแสงทีนี้ตายตลาบอกว่า มัน คือ ตัวพี่เจไม่เหมือนกับตัวทั่วไปตอนตารุ่งขึ้นมันก็จะเป็นเอ็นต้นตัวยาวขึ้นไปบนก้อนเมฆ
โอ้โฮแล้วยังไงต่อครับ แล้วแจ็คออกกลับบ้านไปไหม
เอากลับบ้านตอนกลับถึงบ้านแจ็คเลยเอามือล้วงกระเป๋า แม่ รู้สึกโกรธแล้วแม่หยิบตัวจากมือแจ็คโยนทิ้ง
อุ๊ยแล้วมันหายไหมคะ
หักกิ้งหายเลย
กิ้งหายไปเลยเหรอโอ๊ยน่าเสียดายถั่วจังเลยเนาะ
นี่คือตัวพี่เจพอตอนตาลุ่งขึ้นแล้ว เจ๊ก็ประหลาดใจที่เห็นต้นตัวหมุนหมุนหมุนขึ้นตรงไปสูงสูง
โอ้
ทีนี้เจ๊ก็ประหลาดใจเดี๋ยวเจ๊ ก็ลงขึ้นไป จนขึ้นไปเจ๊ก็เห็นก้อนแม่ ที่ว่า มันลอยอยู่บนท้องฟ้า เจ๊ก็ตาเห็นที่ อากาศสีทองสวยงาม
โอ้สีทองเลยเหรอคะ
พี่ ใต้
อ๋อ แล้วแจ็คไปเจอใครที่ปราสาทบ้างคะ
จะไว้ บนแม่ไก่กับยักษ์
โอ้ยังไงต่อคะเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิ
ยักษ์ ก็จะ ลองเข้าไป ทีนี้ประตูก็อันใหญ่
ค่ะ
ประตูก็เปิดเอง
แล้วไงต่อคะ
ทีนี้เจ้าก็เดินเข้าไปเห็นแม่ไก่ไอ้กับยักษ์ทีนี้แม่ไก่เล่าว่ายักษ์มันตัดตัวก็ไก่มาอาเกเรกับ เจ้าไก่บอกว่า เจ้าเธอต้องออกไก่ทุกๆวันนะ
อ๋อ
ยิ่งถ้าไม่งั้นอันเธอจะถูกทำร้ายพวกอ โอ้แจ็ครู้แล้วแจ็คก็ช่วยปลาวิ่งหนี
อ๋อแจ็คพาไก่วิ่งหนีเลยเหรอคะ
มีลงจากต้นตัวยักษ์ก็ถึงพอดี
อ๋อแล้วไงต่อคะ
พอแจ็คเห็นยักษ์ลงไป แจ็คก็ปล่อยแม่ไก่แล้วจะเลื่อนลงไปอย่างรวดเร็วจากต้นตัว
อ๋อ
การนี้แจ็คไม่ตายแล้วเพราะแจ็คเอามือ
อ๋อแจ็คเอามือจับไว้อย่างนั้นก็เลยไม่ตายเหรอคะ
ไม่แจ็คทำอย่างนี้
อ๋อแจ็คทำอย่างนั้นก็เลยไม่ตกต้นถั่วตายเหรอคะ
แต่ต้นตัวแจ็คป่าต้นตัว
อ๋อตัดต้นถั่วใช่ไหมคะ
ทีนี้ยักษ์ที่กำลังลงมา นอนตายโกหัก
คอหักเลยเหรอ
ใช่แม่เลยตื่นตัว
แม่
ไม่แม่เลยตื่นกลัว
อ๋อตื่นกลัวแล้วยังไงต่อคะ
ใน ขณะนั้นเอง
ยังไงลูก
แม่ไก่ ก็จะบอก แจ็คว่า ตันอันตา อะอกไก่ตองก็ไม่ให้แจ็คทุกวัน
อ๋อทีนี้แจ็ครวยเลยใช่ไหมคะอ๋อแล้วจบหรือยังคะเนี่ย
ทีนี้ มันอันเอาไปขายมาเป็นเหรียญใต้
อ๋อเป็นเหรียญเงินใช่ไหมคะจบยัง
จบแล้ว
โอเคจบแล้วเอานิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ห้าม รังแกคนอื่นคนที่รังแกคือยักษ์นี่เอง
อ๋อแล้วแจ็คอะแจ็คเป็นเด็กขี้ขโมยหรือเปล่าอะ
ไม่ใช่ แม่ลืมไปที่ปล่อยแจ็คไปขโมยของแม่ลืมว่าตอนแจ็คไปขโมยของแม่ปล่อยแจ็คไปขโมยของ
อ๋อโอเคค่ะอาจบสวัสดีเพื่อนๆค่ะ
สวัสดีค่ะลาปัญจีกันนะคะบ๊ายบาย